ออกทุกต้น
อืม
ออกยันยอด
เนี่ยต้นแก่ๆกี่ปีนะครับเนี่ย
รุ่นรุ่นนี้น่าจะสามสิบสี่สิบปีแล้วแหละ
อ๋อสามสิบปีก็ดูดิก็เข้าโคนแล้วก็ยาวๆหมดเลยนี่ยังไล่ๆแต่งไปบ้างนะ
แต่งไปบ้างแล้ว
ไบโอแมกพลัสดีนี่นี่ใครใช้แล้วติดใจทุกคนดกทุกแปลงนะไบโอแมกพลัสเนี่ย
อืม อืม
สวนหนองตะอินสองแปลงก็ดกมีตั้งสามสิบปียี่สิบปี
อืมก็ดอกโดก
อืม
ดอกดกชุดบานทั้งสองแปลงเลยสองสองแปลงรวมกันก็น่าจะอยู่มาสิบห้าตันนะ
สิบห้า
ไอ้บอกที่สิบห้าก็คือนี่คำนวณไว้แบบต่ำๆก่อน
ต่ำๆ อืม ก็เนี่ยต้นหยาบๆแค่นี้มันก็เข้าโคนให้เหียได้อะของเหียดำก็ไหลโคนมาเต็มแล้ว
ไหลไหล
ของเหียดำที่ออกมารุ่นแรกใบยังไม่แก่นั่นน่ะ
ยังเพฉลาด
เออแล้วได้ดอกมา
เพฉลาดนิดๆเองนะผม
ใช่
ผมเห็นอยู่แปลงนี้สามสิบไร่
แปลงนู้นสามสิบแปดเนาะ
ครับ
แปลงเล็กสามสิบแปดย้อนไปยี่สิบตุลาเนี่ยอันนี้ได้ดอกเนาะ
ครับ
สี่สิบห้าวันจากตอนนั้นมาก็วันนี้วันที่หกก็พอดีกันที่ที่ได้จังหวะบานออกมายี่สิบตุลาเนี่ยคือคือของเรายังไม่หมดฝนน่ะแต่เราก็ได้ดอกมาเท่ากับว่าต้นนี้ไม่ใช่ต้นนี้อย่างเดียวดิแปลงนี้ส่วนใหญ่
ที่หก <laughs>
ของเราได้ดอกมากลางฝน
ออกผ่าฝน
เพราะว่าสะสมมาต่อเนื่องเนาะ
ปีที่สามปีนี้
ปีที่สามที่ที่เหียได้ใช้กันมาได้ดูแลกันมาก็มันก็ตอบโจทย์ ในเรื่องความสำลิดผลทั้งใบดอกผลมาให้เหียแล้วมันมั่นใจแล้วปีที่แล้วก็บอกเอ้ย น้ำหนักก็ดีรุ่นแรกปีแรกเลยปีแรกไม่ได้ทำใบด้วยกันมาก็ได้น้ำหนักมาดีเนาะ
ครับ ครับ
ในรุ่นหลังๆแล้วก็ปีที่ผ่านมาก็บำรุงลูกบำรุงดอกกันมาก็ง่ายๆเหมือนเดิมไม่ต้องอะไรวุ่นวาย
น้ำหนักดีทรงสวย
ทำสวนทุเรียนง่ายขึ้นไหมคะใช้ไบโอแมกพลัส
ง่ายขึ้นนะ <laughs> ลูกน้องก็ผสมยาง่าย
<laughs>
เออ
ไม่ปวดหัว
เออหนีไปเที่ยวได้สบายเลย
<laughs>
นั่นน่ะเขางงเลยผมบอกเรียนผมยังไม่ถึงสี่ปีเลย
อืม
แต่ว่าทุเรียนพันสองร้อยต้นแต่ออกหมดทุกต้นเขาร้องโอ๊ก
ติ่งสูงๆไว้ให้เหียต้องมีห้าสิบบวกอะ
ครับ
ห้าสิบตันเนี่ย
ติดตัน
แปลงนั้นน่ะมันได้อะเพราะพื้นใบมันดี
ดกทุกแปลงนะไบโอแมกพลัสเนี่ย
แปลงนี้รุ่นแรกก็น่าจะประมาณสิบห้ายี่สิบตันนะเจ็ดสิบแปดสิบปีนี้มีร้อยอ่ะของเหียต้องเห็นร้อยตันน่ะ
เพื่อนนี้ผมว่าผ่านอยู่นะรอยตา
ผ่านร้อยตันอยู่แล้ว ยังไงก็ผ่านเห็นฝีมือในเรื่องของการทำแล้วเนาะคุณภาพยาแล้วก็คลังแสงที่มีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอะไรต่างๆก็ ยังไงก็ได้อยู่แล้วร้อยตันไม่พลาดร้อยตันนี่หมดกับไบโอแมกพลัสเพียงแค่สามแสนนี่นะ
สามแสน
คุ้มค่า <laughs> คุ้มค่ามากเลยครับ
แล้วต้นหลังจากฝนชุกๆเนี่ยต้นป่วยต้นอะไรอย่างเงี้ยมีมีปัญหาป่ะคะ
มันก็มีบ้างเป็นมันเป็นเรื่องธรรมชาติของการทำทุเรียนแต่ก็
ใช่
ก็ดีขึ้น
น้อยปีที่สามรู้สึกว่าต้นเน่าต้นไรซาไม่เหมือนสมัยก่อน
ไม่เหมือนกันก่อน
เมื่อก่อนค่อนเป็น
ของฮิมานี่คือมาเริ่มไทยเริ่มแรกก็จากต้นโทรมเนาะ
ต้นโทรมครับ
เอามาเกือบไถทิ้งหมดแล้วค่ะแล้วก็ฟื้นมาได้
เสียดายไม่โคยันทิ้งไปเท่าไหร่
ถ้าไม่ถ้าไม่มีแบ็คโฮนะ ยังอยู่อีกเยอะ ตอนนั้นเท่าที่จำได้เราคุยกันเรื่องของการฟื้นต้นเหียก็ทำทุเรียนเก่งนี่แหละเนาะตัดได้ตัดรุ่นแรกไป
ครับ
แล้วบังเอิญมามาส่งกันที่แปลงนี้ แปลงแปลงโต๊ะสนุกของเหียนี่แหละ
<laughs>
ก็ยังมีลูกแขวนป่องนมอยู่เหียจะมาฟื้นต้นอีกแปลงหนึ่งเนาะทำใบผมบอกเฮ้ยมันพ่นได้
ใช่
มันพ่นขยายลูกได้เพิ่มพ่นสร้างเนื้อได้ พอเหียพ่นไปได้สักรอบถึงสองรอบเฮ้ยมันมันมันขยายผิดตาไง
ใช่นะ ผิดตาเห็นเลย
แล้ววันที่ชั่งน้ำหนักก็เออมันดีกว่ารุ่นแรกที่ฉันตัดไปอ่ะ
ใช่
เออ
คนละเรื่องกันเลย
คนละเรื่องเลยก็เลยหลังจากนั้นคือเราก็ใช้บริการกันมายาวๆเลย
ใช่
ไม่แค่ใช้บริการค่ะ ลูกค้ามาจากเฮียหมาเยอะมาก
<laughs> มันยาวโดยที่ไม่ต้องใช้จิ๊บไง
อืม
ปีนี้ก็มาตรฐานละ
แล้วหลาย
นี่คือของเหียทำใบ แล้วก็แม้กระทั่งดอกที่ติดตอนนี้หางแย้ก็คือไมโอแมกพลัสล้วนๆ
ล้วนๆครับปีนี้
อืม
ไม่เคยใส่อะไรเพิ่มใช่ไหมตั้งแต่ใช้
ไม่ไม่
ปีนี้ใช้ไปแล้วเจ็ดสิบลังเนาะลงมาแล้วเจ็ดสิบลังก็ต้องก็ต้องทั้งแปลงอะทั้งหมดอะ
<laughs> ชัดเจนเลย
ชัดเจนอะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหม
นี่ไม่ได้มีเป็นนายหน้าไม่ได้มีส่วนแบ่งจากไมโอแมกพลัสนะทั้งทั้งเหียดำทั้งเหียหมา
ไม่มีเลยครับ ยาจากของไม่ดีจริงอ่ะสองทีก็รู้เรื่องแล้ว
ใช่ตั้งใจจริงๆเนาะแล้วก็ไปเป็นไปตาม step ที่เราที่เราได้พูดคุยกันอะผมว่าไม่มีใครพลาดสักแปลง
แต่ต้องทำจริงเลยนะไม่ใช่ว่าซื้อยามาไว้ที่บ้านมันก็ไม่งามจะดกทุกแปลงเลยปีนี้อยู่ที่ราคาอย่างเดียว
อืม เออ